สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฝูงหมาของเรานะครับ มานอนทำไมกันเนี่ยอ่ามีหมาอะไรบ้างครับเออ อ้าวหมาแดงตัวนี้ครับหมาเหลืองหมาเหลืองเอ้ อ้าวนอนดิ้นกันไปเลย อะไรบ้างครับแมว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  อ้าวหมา Pikachu ตัวนี้ครับ นี่ อะไรครับหมาเหลืองมาเลยหมานี่ชมพูชมพู อ่ามีหมาลับเบอร์ตัวนี้ อ่านอนดิ้นกันใหญ่เลยมีอะไรครับ เอ้าลิงครับลิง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  อ๋อ นี่หมาม่วงหมาม่วง อ่าหมาลับเบอร์นะครับหมาลับเบอร์ตัวนี้อ่า อ่าอะไรครับ แน่ หมาป่าตัวนี้ครับอ๋อเดินนี่ครับเดินนี่ครับ อ่าเอาให้มันเดินนี่ครับเดินนี่ครับ เอาวิ่งไป วิ่งไป เอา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 ลุกขึ้นมา อ่าลุกขึ้นมาเต้นกันเลย เอา หมาลับเบอร์ครับหมาลับเบอร์วิ่งหน่อย อ้าว อ่าเป็นไงครับนี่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 มีไก่ตัวนึงไก่ตัวนึงครับ โอ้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  อ้าวเอาไก่กับลิงเต้นโชว์เลยครับ อ้าวนะ อืมเอาเอาไก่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 เอาไก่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  อ้าว อ้าวเอาเอาหมามาแล้วครับหมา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  อ้าว อ้าวแน่ เอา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 โหเจ้าลิงตัวนี้ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เอา เอาเต้นโชว์นะครับเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย อ๋อ อ๋อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย